นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งการมีความเมตตานั้นเป็นทางออกของความสุขข้อความทวิตจาก Dalai Lama ได้เขียนข้อความไว้ว่าในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งการมอบหมายสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าพื้นฐานของมนุษย์นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันความฟูมฟักความมีเมตตาให้ปลูกขึ้นในจิตใจและแสดงออกมาจากก้นบึ้งนั้นซึ่งจะเปรียบเหมือนกุญแจที่จะเติมเต็มความหมายของความสุขอย่างแท้จริงในสิ่งที่ทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันผมเชื่อว่าเราสามารถทำอย่างองค์ Dalai Lama ท่านได้อย่างแน่นอนเราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์เราทุกคนล้วนเป็นสัตว์ประเสริฐร่วมกันเราจงเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งปันความมีเมตตาเอ่ยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอ่ยสิ่งเหล่านี้ผมจะพยายามเน้นย้ำเพื่อให้ปลูกฝังจิตสำนึกของสังคมให้ดียิ่งขึ้นหลายครั้งที่เรากำลังนั่งในโรงเรียนแล้วเราก็ชอบเจอครูพร่ำสอนในเรื่องของการปลูกฝังความดีการทำสมุดพกความดีไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นความดีสมัยก่อนผมไม่เคยเข้าใจเลยแต่เรายิ่งโตมาเรายิ่งเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่มนุษย์ทุกคนทำอยู่ทุกๆวันนี้เรามีความดีเป็นตัวประกอบด้วยกันหรือเปล่าหลายครั้งที่ผมคุยกับผู้คนมากมายแน่นอนเราต้องการคนดีอยู่ร่วมกันกับเราแต่หารู้ไหมว่าหลายคนเนี่ยกำลังเห็นแก่ตัวหลายคนกำลังทำพฤติกรรมบางอย่างที่มันส่อไปในทางที่ไม่ดีซะส่วนใหญ่ซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เราคิดเอาไว้มันเป็นเพราะอะไรกันแน่อะไรเป็นสาเหตุนั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตั้งคำถามกับมันและหาคำตอบมันให้เจอผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าฐานะที่เราทุกคนเป็นมนุษย์นั้นเรามีสิทธิ์เรียกร้องและเราก็มีสิทธิ์ที่จะเพิกเฉยการเรียกร้องนั้นแล้วเปลี่ยนเป็นการกระทำเพื่อสังคมให้ดียิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนเป็นการแจ้งเตือนที่สำคัญว่าเรามีสิทธิ์เรียกร้องและเราก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธหรือว่าเพิกเฉยมันสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจในสังคมว่าทุกคนมีความเป็นประชาธิปไตยทุกคนต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นแต่มีกี่คนที่จะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดสมมติเราไม่ทำความดีเราไม่สร้างบุญเลยเราไม่พูดถึงสิ่งที่มีจริงแต่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นกฎแห่งกรรมอย่างเช่นบุญบาปสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเพิกเฉยมากที่สุดเพราะทุกคนมองไม่เห็นในขณะเดียวกันผมกำลังเชื่อมั่นและก็ศรัทธามากว่าคนเราเนี่ยทำดีย่อมได้ดีและทำชั่วย่อมได้ชั่วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเจอกันอย่างดาษดื่นผมไม่เคยเห็นคนขายยาเสพติดและเขามีชีวิตที่ดีขึ้นผมไม่เคยเห็นนักธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมมีชีวิตที่ตกต่ำลงในความหมายที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ บางครั้งเราต้องเลือกหนทางหรือเปล่า หลายครั้งที่ผมกำลังเชื่อมั่นอะไรแปลกๆหรือว่าถูกต้องแล้วก็ตามนั่นคือผมเชื่อว่าการทำดีย่อมได้ดีและการทำชั่วย่อมได้ชั่วผมก็ต้องหาข้อพิสูจน์ต่อไปว่ามันเป็นจริงๆนั้นหรือเปล่าความเมตตานั้นไม่ใช่จะฝึกฝนกันง่ายๆกับบางคนเขาก็สามารถทำได้โดยง่ายก็เพราะเขาเหล่านั้นฝึกฝนกันมาอย่างยาวนานหลายภพหลายชาติหากว่าเรามองในเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วก็เชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดคุณจะเรียนรู้สิ่งที่สำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของกฎแห่งกรรมคุณมาหลายภพหลายชาติคุณมาทั้งภพที่เป็นมนุษย์ภพที่เป็นสวรรค์ภพที่เป็นนรกรวมถึงภพที่เป็นพรหมด้วยเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อซึ่งไม่มีกฎข้อพิสูจน์อะไรมากนอกจากพระไตรปิฎกที่คุณจะสามารถศึกษาอ่านได้แต่แน่นอนว่าผมไม่ได้จะยกประเด็นว่าเราทุกคนต้องเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดมันไม่จำเป็นแต่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องของธรรมชาติเรื่องของสิ่งที่มีจริงๆอยู่ทุกๆวันนี้เช่นความสุขเอ่ยความทุกข์เอ่ยการที่เราอยากหนีความทุกข์เอ่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันทุกคนไม่ชอบการเบียดเบียนกันทุกคนชอบคนดีทุกคนอยากอยู่ใกล้กับคนที่มีบุญเพราะว่าคนเหล่านั้นเขาพยายามจะช่วยเราเขาพยายามจะสร้างเสริมสิ่งที่ดีให้กับเรานั่นคือความหมายหรือเปล่าที่ทำให้เราจะมีความสุขในชีวิตอย่างแท้จริงความสุขในชีวิตไม่ใช่ของที่จะหยิบยืมจากใครได้ทุกคนรู้ได้ด้วยตนจากการปฏิบัติให้ตรงต่อเหตุและผลเท่านั้นมอบความสุขย่อมได้รับความสุขนี่คือกฎของโลกใบนี้หากคุณต้องการความสุขผมมีกฎง่ายๆเลยก็คือคุณแค่มอบความสุขของคุณเองให้กับคนอื่นตราบใดที่คุณยังไม่สามารถผลิตความสุขขึ้นมากับตัวคุณเองได้แน่นอนคุณจะหวงความสุขของตัวคุณเองมากคุณจะรู้สึกว่าความสุขนั้นจะหมดไปร่อยหรอไปเรื่อยๆมันไม่มีวันที่จะเติมเต็มขึ้นมาได้เลยยิ่งคุณให้มันยิ่งหายถ้าเกิดสมมติคุณรู้สึกแบบนี้อยู่ผมบอกตรงๆว่าคุณอาจจะเป็นคนอาภัพก็ได้ที่ผมใช้คำว่าอาภัพมันหมายความว่าคุณเป็นคนมองไม่เห็นความจริงในขณะเดียวกันมีหนังสือหลายเล่มแล้วก็มีผู้คนหลากหลายมากที่กำลังจะบอกว่าการที่เรายิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยมันเป็นอยู่จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นเสมอมาผมได้ทดสอบกับตัวเองในเรื่องของการยิ่งให้ยิ่งได้อย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ก็คือยิ่งผมพูดพอดแคสต์ผมจะยิ่งมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นผมจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สิ่งที่ผมพูดมากขึ้นเรื่อยๆเพราะผมพยายามหาความรู้ผมพยายามหาสื่อต่างๆที่ผมเสพพยายามปิดกั้นตัวเองจากสิ่งที่ไม่ดีพยายามเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนี่คือความหมายชีวิตที่เราพยายามมอบสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นมันเป็นเป้าหมายหลักที่ผมกำลังมาเปิดเพจมาพูดพอดแคสต์มาใช้ชีวิตอยู่ทุกๆวันนี้เพราะผมเจอความหมายชีวิตที่แท้จริงเนื่องจากที่ผมตั้งคำถามมาเนิ่นนานหลายคนต้องการความหมายชีวิตหลายคนต้องการมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแต่หารู้ไหมว่าจุดมุ่งหมายที่ดีที่สุดก็คือเราจงโฟกัสในจุดที่กว้างที่สุดและเห็นชัดที่สุดก็คือสังคมนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากช่วยผู้คนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีจิตใจที่เปิดรับสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ๆก็ตามแต่ไม่ว่าจะดีหรือแย่เราพยายามขบคิดมันนั่นคือหนทางความสุขที่แท้จริง มันก็เลยเป็นคำตอบว่ายิ่งให้จึงยิ่งได้ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นเสมอมา ปัญหาที่เกิดขึ้นมามากมาย ก็ล้วนมาจากการไม่รู้ความจริง วงจรของการทะเลาะและไม่ยอมกันนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้สภาพแวดล้อมรวมถึงตัวเราเองขาดความเบาสบายไป หลายคนไม่รู้ความจริง หลายคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางคนเอาเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แน่นอนเราควรที่จะทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กหรือเปล่า มีเรื่องบางเรื่องที่ผมเชื่อว่าเราควรจะแก้ไขให้เร็วที่สุดเลยก็คือ การวิพากษ์วิจารณ์ หากเราใช้คำวิพากษ์วิจารณ์เปลือง อย่างเช่นเวลาเราทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่บางคนใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราควรที่จะมาดูตัวเองหรือเปล่า สังเกตตัวเองมีสติตื่นรู้ว่าเราควรปรับปรุงอะไร ว่าเราควรจะแก้ไขสิ่งใด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหน ผมเชื่อว่าคุณก็ยังมีสิ่งที่ต้องควรปรับปรุงอยู่ดี ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครเลยที่เขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ โดยปราศจากอุปสรรคมันเป็นไปไม่ได้ เราทุกคนล้วนมีกิเลส กิเลสก็คือสิ่งที่ดำมืดในจิตใจ เราต้องการขัดเกลาตัวเอง ต้องการบ่มเพาะตัวเองมากขึ้น นั่นคือคำตอบหรือเปล่าว่าเราควรจะดูที่ตัวเอง สังเกตที่ตัวเองมากกว่าการวิจารณ์คนอื่นทั้งวัน นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในเรื่องของความเบาสบายในจิตใจ มองสังคม มองผู้คนอย่างเข้าใจ ผมไม่ได้พูดเพียงเพราะว่าผมเป็นคนดี ผมไม่ได้พูดเพียงเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนไม่ทะเลาะกัน อันนั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง แต่ผมอยากจะบอกความจริงว่าคนเรา มันเปลี่ยนแปลงกันได้ยาก หากเราทุกคนเริ่มเปลี่ยนแปลงที่ตัวเอง นั่นจะเป็นทางออกของปัญหาหรือเปล่า สุดท้ายนี้ หากอยากนอนหลับให้อิ่ม จงรู้จักปล่อยวางที่จิตใจ ความเมตตาจะช่วยให้เราเข้าใจว่า ไม่ว่าใครก็ตามแต่ ทุกคนล้วนแต่ต้องการความสงบ และความสุขที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจด้วยกันทั้งนั้น แม้กระทั่งคนที่ต้องการความวุ่นวาย ต้องการสิ่งต่างๆที่มาลบเร้าเรามากมาย เราก็ต้องการความสงบเป็นสรณะอยู่ดี เป็นที่อยู่เป็นเครื่องอยู่ของชีวิตของเรา เพราะว่าเราต้องการสิ่งต่างๆให้เราหยุดคิดสักนิดนึง ความสงบเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันไม่สามารถมอบความสุขให้กับเรา แต่ถ้าเรามองให้ดีๆ ความสงบมันทำให้เราได้คิดอะไรมากมาย ให้เราได้เกิดปัญญา ให้เราได้ทบทวนอดีตที่ผ่านมา ความสงบเนี่ยแหละมันทำให้เราอยู่กับตัวเองจริงๆ การพิจารณาตัวเองเราต้องหาสถานที่ที่มันสงบพอสมควร อย่าพยายามหาอะไรที่มันวุ่นวายจนเกินไป การทะเลาะเบาะแว้ง เราต้องเลือกเท่าที่จำเป็น ทะเลาะแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรหรือเปล่า หรือมันแค่สนองอัตตาตัวตน สนองว่าเราชนะเธอนะ เธอแพ้เราแล้วนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทะเลาะกันเลย แต่ถ้าเกิดสมมติเราทะเลาะกันเพื่อให้เราพัฒนาตัวเอง ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าทะเลาะ เราควรจะใช้คำว่าปรับความเข้าใจ คุยกันสนทนากัน deep conversation อะไรแบบนี้ก็ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าเราจะต้องเรียนรู้เข้าใจและปรับปรุงตาม เมื่อนั้นเราจะพบเจอสิ่งที่เป็นทางออกของชีวิตอย่างแท้จริง ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ